ดวงของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในเดือนพฤษภาคม 2567 นะครับมาดูกันว่าเดือนนี้เป็นไงนะ ได้7ดาบนะครับใครทำอาชีพสีเทาๆอยู่นะ ทำหวยนะครับหรือว่าปล่อยเงินอยู่นะหรือว่าขายเหล้า เครื่องดื่มอะไรพวกนี้นะเปิดผับเปิดบาร์ตอนกลางคืนนี่คือเดือนนี้คือก็ยังไปได้อยู่นะครับหรือใครคิดจะทำอาชีพเหล่านี้นะทำได้อยู่ นะครับไม่มีปัญหานะยังไปได้ สบายๆเลยนะครับส่วนใครที่ไม่ได้ทำอาชีพเหล่านี้ก็ต้องระวังโดนหลอกโดนโกงนะ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ7ดาบเนี่ยในช่วงต้นเดือนนะครับ ใครที่มีคนมา จะยืมตังค์อยู่หรือว่าคนที่ยืมเงินไปแล้วนะ อันนี้คือให้ระวังหน่อยนะครับเป็นไปได้ปฏิเสธไปเลยนะครับหรือ คนที่ให้เขายืมไปแล้วเนี่ยก็มันติดตามทวงหน่อยนะครับ พฤษภานี่คือการเริ่มต้นการงานใหม่อ่ะตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่นะครับชาวราศีสิงห์เนี่ย ก็คือ สอบได้สอบติดนะครับงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการงานดีมากๆอาจได้ย้ายไปไกลด้วยอันนี้คือต้องทำใจหน่อยนิดนึงนะ ตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ การโชคลาภมีโชคด้วยนะเนี่ย โอ้โหชาวสิงห์ โชคลาภของคุณมาถึงแล้วนะ พลาดมาหลายเดือนแล้วหลายงวดแล้วนี่คือ ในเดือนนี้โชคของคุณมาแล้วนะครับหรือใครที่ทำร้านพวกจิวเวลรี่อยู่นะ อันนี้มันมีจะเป็นกำไรนะครับหรือใครคิดอยากจะทำ ร้านจิวเวลรี่นี่คือก็ทำได้เลย นะครับ ดูดิการเงินมาเยอะมาก ดวงเด่นเรื่องการเงินนะครับได้ไพ่เศรษฐีนี่คือชาวลัคนาสิงห์นี่คือ การเงินปังเลยแหละ นี่บอกเลยนะครับในเดือนนี้นะ ต้นเดือนเนี่ยให้ระวังนิดนึงเนี่ยเพราะมันมีเงินน่ะมันจะมีคนจ้องมายืมนะครับมาโกงมาหลอกนี่แหละนี่9ถ้วย ร้านอาหารขนาดใหญ่กิจการขนาดใหญ่ด้วยถ้าเกิดใครจะทำสิ่งเหล่านี้ทำได้หรือใครทำอยู่แล้วนะ ก็คือมันเป็นผลกำไรในเดือนนี้นะครับ ส่วนความรักนี่คือมีเกณฑ์จะมีรักซ้อนนะ อันนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ ไม่ว่าคนโสดหรือคนมีคู่ก็ตามนะช่วงนี้นะ ก็ให้ระวังในเรื่องเหล่านี้นะครับสุขภาพไม่มีปัญหานะครับยังแข็งแรงดีชาวลัคนาราศีสิงห์ อย่าลืมนะครับว่า นี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดี ก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้าย ก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับ มันเป็นปกติของการทำนายนะครับว่ามันต้องมีเรื่องดีและก็เรื่องไม่ดีด้วย นะครับ อะไรที่มันดีๆเนี่ย ก็ขอให้ซึมซับเข้าไป ส่วนเรื่องไม่ดี นะครับก็ไม่ต้องไปจำใส่ใจนะ เอาไว้เป็นข้อคิดเตือนสติตัวเองจะได้ไม่ประมาทนะครับ